ช่วงลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ดำเนินรายการโดย ดีเจนายหนังมนูญ กำเนิดทอง
เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือน เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือน ช่วยกันตักเตือนและโลกโลกหลานหลาน วัฒนธรรมบ้านเราและสืบทอดยาวนาน วัฒนธรรมบ้านเราสืบทอดยาวนาน ปู่ย่าตายายให้ไว้ของดี ของดีแล้วให้ไว้ของดีหนุ่ยเอ้ย ภาคใต้อุดมและสมบูรณ์มากครัน ภาคใต้อุดมและสมบูรณ์มากครัน ธรรมชาติสีสันและสง่าราศี หนังลุงโนราลิเกป่ากามี หนังลุงโนราลิเกป่ากามี ร่วมสร้างความดีศักดิ์ศรีชาวใต้ โอ้ แล้วร่วมกันสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีชาวใต้นะโลกโลกหลานหลานเฮอ
เกิดมาชาติหนึ่งต้องทดแทนแผ่นดินเกิด การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คือรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ บอกกันทุกครั้งนะครับ ทาง สวท. ตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับท่านผู้ฟังนะครับ อยู่ตรงข้ามทุ่งแจ้ง สนามกีฬาทุ่งแจ้งตรงเนี้ย จังหวัดตรังนะครับ ผมศิลปินมนูญ กำเนิดทอง วันนี้มานั่งสดๆ นั่งกัน คุยกันสดๆ ในห้องส่ง ทุกวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมง บ่าย 2 โมง ขออภัยครับ โดยเฉลี่ยนะครับ โดยจะบ่าย 2 โมง 10 นาทีตรงนั้นแหละครับ ถึงบ่าย 3 โมง สำเนียงภาษาใต้มั่งกลางมั่งปนๆ กันไปนะครับท่านผู้ฟังครับ ทีนี้บริหารโดย สวท.ตรังนี่ครับท่านผู้ฟังครับโดยท่านผู้อำนวยการวัฒนาวิโนไทย วันนี้น้องธีรยุทธชนวสิทธิ์ฝ่ายเทคนิคนะครับเราต้องมีฝ่ายเทคนิคคอย control นะ คอยควบคุมคอยเปิดเพลงนั่นก็เรียก แบ่งหน้าที่กันไป ฝ่ายเทคนิคแห่งภาษา จัดรายการวิทยุนะครับแล้วฟังไล่ช่องทางนะครับท่านผู้ฟังครับปัจจุบันนี้ครับ ฟังได้ไล่ช่องทางทีเดียว ปัจจุบันนี้ โซเชียลที่ก็เรียกว่าโซเชียลนะครับ ถือว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องศึกษาสวท.ตรังฟังได้หลายทางนี้ถ้าขับรถโยนะเลดโซเชียลแหล่เฟซบุ๊กไลน์เนี่ยก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าใดก็กว้างทางวิทยุคลื่น 91.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเข้าไปได้ฟังใน Facebook ไลน์พิมพ์ว่าสวท.ตรังแล้วก็ไลฟ์ LIVE ภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ฟังก็จะเห็นทั้งภาพทั้งเสียงผมหนังมองอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> นั่นคือบรรยากาศในห้องส่งเลยครับผมได้แชร์ไปใน Facebook ของมนุนกำเนิดทองของผมเหมือนกันนะครับนี่ไล่ๆฐานก็ตักกันมานะครับไม่ได้คุยกันนะครับแลกกันเสียงกันอย่างเดียวรายการนี้ไม่มีสปอนเซอร์โฆษณานั้นโฆษณานี้นะครับเราจะแล่งเรื่องราวของ ทั่วๆไปที่พอเพ่นมานะครับเอาข้าวกล้องที่ขัดกรองแล้วขัดสั้นอย่างดีแล้วข้าวกล่าวที่เชื่อถือได้มาขยายความต่ออีกทีหนึ่งครับท่านผู้ฟังครับ ในรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเอาแรงเรื่องจังหวัดตรังของเราครับท่านผู้ฟังงานลากปลา <laughs> ก็จบกันไปแล้ว ผ่านไปด้วยดี ตามกลางสายฝนแต่ว่าถ้าว่าสายน้ำใจก็เรียก สายพลังแห่งความสามัคคี น้ำใจของคนเรามันมากนะครับก็ สามารถ ผ่านอุปสรรคไปได้ผ่านไปโดยดีงานหลักประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดตรังของเราของภาคใต้ของเรา <laughs> นะครับ ผ่านไปแล้วปีหนึ่งปีหน้าพบกันไม่เหลา ปัจจุบันล่าสุดนี่สดๆร้อนๆสำหรับพี่น้อง ครับ พี่น้องไทยเชื้อสายจีนกลับงานกินเจซึ่งก็เลวเหลาในวาระหนึ่งนะครับ การงดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตช่วยชีวิตสัตว์ไปได้มากมายทีเดียวนะครับทั่วประเทศในช่วงถือศีลกินเจ นะครับกินผักกันผักก็มีโปรตีนนะครับ นั่นคือไม่มีเนื้อสัตว์การถือศีลกินเจของพี่น้องไทยเชื้อสายจีนซึ่งพี่น้องไทยเราก็เหมือนกันบางคนก็ถือศีลก็ไม่ใจผิดแปลกอะไรครับท่านผู้ฟังครับ เรากินผัก เราไม่กินเนื้อสัตว์คือในเมื่อเราไม่กินแล้วเราก็ เขาเรียกว่าเราก็ต้อง พอไม่มีกินเนื้อสัตว์ก็ไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับท่านผู้ฟังครับ ไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทีนี้เราก็รู้สึกว่าบายใจ ทำให้ชีวิตเราชีวิตสัตว์หลายชีวิต ต้องปลอดภัยต้องไม่สูญเสียในช่วงถือศีลกินเจพอหลังจากนั้นก็ต้องว่ากันไปเพราะสัตว์นี่ก็ถือบางสิ่งบางอย่าง ก็ไอ้เกิดมาเป็น กำหนดหมายเป็นอาหารของมนุษย์นะครับก็เป็นวัฏจักร ในโลกใบนี้นะครับท่านผู้ฟังอยู่กันป่านนี้แล้วครับไม่ได้ทำปลือ สิ่งสำคัญที่สุดครับท่านผู้ฟังเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนที่ผมเคยพูดนะครับท่านผู้ฟังว่า องค์กรสังคมเกิดขึ้นได้มันต้องมีผู้นำ นาน แม้กระทั่งในวงการของเดรัจฉานนะครับท่านผู้ฟัง ฝูงลิงท่านเกลนะครับ ท่านสังเกตนี่คือธรรมชาติมันเป็นตัวกำหนดขึ้นมา ฝูงลิงนะครับท่านผู้ฟังก็ต้องมีพญาวานรต้องมีหัวหน้าของมันเหมือนกัน ฝูงวัวฝูงควายถ้าท่านสังเกตเลยนะครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันทำหน้าที่เป็นจ่าฝูง นั่นคือธรรมชาติกำหนดของมันเองนี่ครับ ธรรมชาติเป็นตัวกำหนดซึ่งก็จะรู้กันในหมู่ของสัตว์เหล่านี้ว่า นี่คือหัวหน้า นี่คือจ่าฝูง ต้องเกรงใจต้องเกรงกลัวสังเกตเลยนะครับ เดินไปไหนจะมีจ่าฝูงมัวนี่จะมีหัวหน้าฝูงเดินนำมันเหลือกของมันเองเนี่ยครับ เขาขัดเลือกของมันเองว่าเตินเหมาะแล้วที่จะต้องเป็นหัวหน้า เงาะป่าซาเกยเขาก็มีหัวหน้าชนเผ่าก็เหมือนกันไม่ว่าชนเผ่าไหนนี่คือธรรมชาติกำหนดไปแล้วก็จะวิเคราะห์กันเองสัตว์นี่มันพูดกันป่าทัดว่าเตินต้องมาเป็นหัวหน้าแล้วนั่นต้องเป็นหัวหน้านำโบเรานั่น เอาก็อาจารย์ก็ยอมรับเลยจารย์ตาโบทรูไอ้จารย์ได้เป็นหัวหน้าโบทรู จารย์ก็ยินดีเลยก็ยอมรับแต่โบทรูต้องเชื่อความจารย์นั่น ไอ้นี่หมายถึงว่าสมมติหัวหน้าวัวหัวหน้าผู้งัว รู้อย่าเที่ยวเดินเป็นผานนะ ถ้ารู้แต่เดินเป็นปานเดียวกามด้นกามเลยรถจนจานไม่ใจช่วยนั่นไหนวัวนาวัววัวนาวัวนาวัว วัวนาวัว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 นากุ้งควายก็เมื่อแล้วครับไปแต้วลีน้อยสังเกตเลยครับก็จะมีวัวนาจากกุ้ง ทีนี้ถ้าวัวนาพุ่งลิงหรือปยาว่านอนก็สุดแล้วแต่นะครับเขาอีกินไรก็ต้องง่ายเขาด้านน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 ั่นลิง เขาอี ผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวน้อยก็ห้ามก็ไม่ได้นะนั่นกันคือธรรมชาติมนุษย์ก็เช่นกันครับท่านผู้ฟังครับ มนุษย์นี่ก็เช่นกันต้องมี ซึ่งมนุษย์นั่นก็เรียกว่าเป็นสัตว์อันประเสริฐเป็นสัตว์ประเสริฐ พูดภาษาคนนะ เป็นสัตว์ประเสริฐ มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม มันมีอะไรมากมายคำว่ามนุษย์เนี่ยเพราะมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐ นะครับ แต่บางคนก็ไม่ประเสริฐ <laughs> เพราะคิดไรที่มันไม่ดีนะครับคิดไรที่ไม่ดีก็ถือว่าไม่ประเสริฐ ไม่เชื่อฟังคำสอนของพุทธศาสนาไม่ฟังกฎเกณฑ์กติกาของบ้านเมือง ดื้อรั้นก็เรียกว่าไม่ประเสริฐ บางทีอาจจะสู้ฝูงลิงฝูงวัวก็ไม่ได้ทั้งๆที่ไอ้ไรเหล่านี้ก็เป็นเดรัจฉานแต่เขาสามารถขว้างหัวหน้าเขา เมืองไทยเราประเทศเรามนุษย์เราคือสัตว์อันประเสริฐ สร้างสิ่งอลังการ ตึกสูง เป็นร้อยๆชั้นก็สุดแล้วแต่สะพานใหญ่โตฝีมือมนุษย์ทั้งเพและสร้างมาแล้ว และบางกลุ่มก็ทำลาย เพราะมนุษย์คิดไม่เหมือนกันครับท่านผู้ฟังครับคิดไม่เหมือนไอ้โบคิดสร้างสรรค์ก็สร้างสรรค์กันไป ไอ้โบคิดทำลายก็ทำลายกันไปนี่ก็อนุญาตสักนิดหนึ่งอ่านไปแล เฟซบุ๊กไลน์นี่ด็อกเตอร์พระปลัดธีรศักดิ์ทองแดนภารตะชมพูทวีปนะครับเสียงว่าฐานว่าภาพเสียงคมชัดอยู่จากประเทศอินเดียนะ ฐานไปศึกษาธรรมะอยู่ที่ประเทศอินเดีย นะครับนมัสการพระคุณเจ้าขอรับนะครับคิดถึงคิดถึงครับไม่ได้เจอกันนานพี่หลวง <laughs> พี่หลวงครับในเครือญาติกัน จากประเทศอินเดียนะครับก็ทักทายผ่าน Facebook ไลน์นี้ครับด้วยความเคารพด้วยความนับถือด้วยความศรัทธาในพุทธศาสนาครับ ครับท่านผู้ฟังครับ ยังอยู่ในรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ช่วงกินเจครับ นี่พี่น้องไทยเชื้อสายจีนหรือว่าพี่น้อง ไทย ที่ไม่เชื้อสายจีนแต่มีความรู้สึกว่าอยากจะกินเจก็กินได้ไม่มีกฎเกณฑ์บังคับ นะครับทำให้เกิดอาชีพสองข้างทางขึ้นมาบางคนก็ไปปลูกไร่จันทร์ที่โรงปลาทุกๆโรงปลาในทั้งเราก็ ถือว่างานถือศีลกินเจเป็นงานที่ขึ้นชื่อ นำพาไปสู่การท่องเที่ยวได้อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดตรัง ปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านานนะครับ ปัจจุบันนี้ใครไม่กินไปกินที่โรงปลาก็เอาแม่ค้าสองข้างทางกลางถนนทำให้เกิดอาชีพทำอาหารเจขายกันไปครับท่านผู้ฟังครับ นั่นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องงานหลักปลาเราเสร็จไปแล้วงานถือศีลกินเจกำลังถึงโยกำลังปฏิบัติโยนะครับ แต่อีกไม่นานก็งานหมูย่างที่ทุ่งแจ้งแก่ถึงก็แล้วนะครับและงานล่องรัฐนั่นคือใช้สนามทุ่งแจ้งนะครับณเวลานี้เป็นช่วงของทอดกฐินกันอยู่นะครับผมเด็กเดียวก็แก็บลึงลัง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 แก็บไปทอดผ้าทอดกฐินที่ สำนักสงฆ์ควนโตทองนะครับที่ยันตาเก้า <laughs> นะครับ ก็ได้ไปทำบุญทำทานเป็นที่เรียบร้อย รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนี้เอาไว้นะครับอย่าให้สูญหาย วัดใครวัดมันนะครับใครเป็นเจ้าภาพก็ช่วยกันก็เหมือนที่ผมเคยบอกนะครับท่านผู้ฟังครับว่า ปันปลื้อคนไทยพุทธเรานี่ครับท่านผู้ฟังมันทุ่มไม่ได้นี่กับวัดนะจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่เราต้องช่วยส่งเสริม ต้องช่วยกันส่งเสริมเจอแหละ นะครับเหมือนที่ว่าไปวัดเลยอย่าไปเผื่อที่เอาหมาเอาแมวไปปล่อยอย่างเดียว <laughs> นะครับ ไปแล้วก็ช่วยคนอิดคนอุ้ยกวาดยุงกวาดหญ้าอะไรก็อย่างนี้ทำบุญสร้างพุทธสถาน สร้าง อะไรอุปกรณ์ของชายเวลาเราจำเป็นมีงานรบงานบวชไปได้หยิบยืมมาได้ก็ว่ากันไป นะครับท่านผู้ฟัง เมรุนะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับหลายๆวัดที่ผมไปสังเกตนะครับเมรุพังนะครับเมรุแตก ร้อนเกินนะครับพอร้อนร้อนที่นี่พอตกความเย็นก็แตกเมรุนี่ต้องสร้างให้จับเนี่ยครับไม่ได้ทำพลือเพราะทุกคนที่เดินตาดำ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 อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ กลับไปตรงนั้นเนี่ยนั่นคือพี่น้องไทยพุทธ ถึงจะนั้นเราก็ต้องช่วยกันสร้างเลยครับช่วยกันสร้างห้ามไม่ได้การเป็นการตายการเกิดแก่เจ็บตายครับท่านผู้ฟังไม่มีใครห้ามได้สักคนหนึ่ง อยู่แต่ว่า เราปัจจุบันที่เราอยู่นี่อยู่ส่วนไหนของโลกอยู่ส่วนไหนของประเทศ เราอยู่ให้เป็นคนดีนี่ครับไม่เป็นคนดีเราแยกให้ออก วันนี้สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในระบบการปกครองระบบประชาธิปไตยของไทยเรา ให้ใจสมองตัวเองคิดนะครับ อย่าไปให้คนอื่นคิดให้เพราะเราก็ไม่ใช่คนปัญญาอ่อนนะครับไม่ใช่คนที่ไม่มีการศึกษาคิดตัดสินใจโดยตัวเองว่าไอ้นี่ถูกไอ้นี่ผิด ควรจะทำปันปลื้อ ทำไปแล้วปัญหาที่มันตามมาคือไอ้ไร เราต้องคิด การศึกษาถ้าเราเรียนมาแล้วเราก็ต้องเรียนทุกวิชาอยู่แล้วเวลาเราเรียนนะครับมีทั้งหมดเวลาครูก็สอนหมด แต่เราถ้าตราบใดที่เราไม่เอามาปฏิบัติมันก็ไม่เกิดประโยชน์นี่ครับท่านผู้ฟัง เราต้องแล่งเรื่องที่มันเป็นสาระบางชีวิตนะครับในบางครั้ง นะเอามาเป็นสาระบางเราต้องอยู่ให้เหมือนคนอยู่ให้เพื่อนมนุษย์ เหมือนแต่ผมพูดเล็กเดียวนะครับ เราอย่าอยู่ให้เหมือนฝูงวัวฝูงควาย ที่เขาได้อยู่ไปวันๆก็กินหญ้าก็เดินกินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยยังกินยังก็กินไม่ไม้ก็เขี่ยวเอื้อง <laughs> ตอนเอื้องมาเขี่ยวกันนะครับนั่นคือเดรัจฉาน นะครับนั่นไปชลบุรีวันก่อนไปแล้วที่กุ้งลิงโอ้น่ากลัวเลยเอ็ดนะครับ <laughs> ไปที่ ชลบุรี แถวตรงนั้นก็เรียกอะไรจำไม่ได้เลยนะครับไปไอ้กลวยลิงนะครับโอ้มันกลั้นพอดี รู้สึกว่าลิงที่นั้นถ้าสังเกตได้ดีน่าจะอดอยากพอสมควรเพราะมันพร้อมนะครับมันพร้อมแล้วก็รู้สึกว่ามันเดี๋ยวขึ้นหลังคารถ มันเดี๋ยวขึ้นโอ้มันจ้าระปัด ธรรมดานะครับสิ่งมีชีวิตไม่ว่าคนหรือสัตว์พอถึงเวลาเหนื่อยนี่ครับท่านผู้ฟังมันเหนื่อยก็เรียกว่ามันเหนื่อย พอมันเหนื่อยมันก็ต้องกินนะถึงเลี้ยงลิงเนี่ยก็กินแล้วก็จุกเมี่ยงเอาไว้ ก็เรียกว่าจุกเมี่ยงของลิงอ่ะมันเป็นสัตว์ที่ว่าไม่เหมือนสัตว์อื่นจุกเมี่ยงได้ลิง ครับนั่นยังมีมากมายเมืองไทยเรานะครับมันหลายๆอย่างปัญหาที่ว่ามันไม่ไขลงตัว นะครับปัญหาที่มันไม่ไขลงตัวก็เรียกความสมดุลมันไม่มีนี่คือสังคม นี่คือมนุษย์นี่คือคน กับโควิด -19 ปั้นปลื้อก็ยังประมาทไม่ได้ครับท่านผู้ฟังเรื่องวัคซีนกับกวางก้าวเลย เอาเถอะครับภาวนาอย่าให้มันเกิดอะไรขึ้นมานะครับโดยความหวังดีนะครับโดยความปรารถนาดี เราจะมาเร่งๆนี่ก็คือหยิบยกประสบการณ์มาไงได้ที่พอเป็นมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุด ปัจจุบันนะครับ คำว่าเปลี่ยนพฤติกรรมนี่ครับท่านผู้ฟังครับเปลี่ยนพฤติกรรมนี่ แต่ที่จริงไม่จำเป็นต้องมาใช้ในช่วงโควิด -19 เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมได้ทุกเวลาคนเรานะครับต้องปรับสภาพไม่ได้ เพื่อความอยู่รอด อย่างมีความสุขในโลกใบนี้ ก็เรียกว่าเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นการเปลี่ยนพฤติกรรมเราต้องเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเราไม่เปลี่ยนเราโยปันปลื้อเราโยปันนั้นจานมายอมไหม <laughs> ฉันเคยกินกับข้าวเบื่อละตรองตามปันเรปันฉันก็ต้องโยปันนั้นแหละฉันรวยนี่พ่อแม่ฉันรวยนี่ <laughs> ลองเปลี่ยนเลยนะครับไม่ใช่ปลื้อไรไม่จำผิดกฎหมายเลยดีลองเปลี่ยนเลยคนเรากินแต่นั้นเลยครับ นะครับ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเป็นปัจจัยสี่ มันจำเป็นอย่างยิ่งแหละครับเรามีปัจจัย5ปัจจัย6ปัจจัย7ก็รุดแล้วแต่ครับ นะครับตามนั้นแหละครับเหมือนแต่ปลาหวานนะครับบ้านเรามีไร่ห้องเรามีบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารเวลาเรานอน สาดพื้นเดียวนะครับนอนอยู่เท่านั้นแหละ <laughs> มีที่ห้องก็นอนอยู่ห้องเดียวที่ก็นอนอยู่เท่านั้นแหละ ทางนี้และทางนั้นก็เรียกว่าความพอดีนะครับให้อยู่ในความพอดี รถมี10 คัน 20 คันเราก็ขับได้ทีละคันนี่ครับ <laughs> มันก็เท่านั้นแหละครับเรือมีหลายตัวแน่นอนมันต้องออกงานนั้นออกงานนี้ให้ก้าวกับกาลเทศะไม่พลื้อนะครับ ข้าวกินทีละช้อนนี่ครับไม่ใช่กินทีร่องช้อนไม่เคยเห็นเคยกินทีละร่องช้อนสามช้อน <laughs> กินทีละช้อนนี่ครับเอาแต่พอดีอาหารเอาแต่มันปลอดภัย ทำเองได้ปลูกเองได้ก็ ทำนะครับดีที่สุดเลยนะครับนั่นคือปัจจุบันนะครับนี่ว่า เขารักรู้ๆ คนนั้นเป็นมะรงมะเร็ง มันก็เป็นแปลก เป็นเรื่องที่แปลก เราต้องตั้งข้อสังเกตว่าไซคนแต่แรกก็อยู่แค่ 100 80 90 เป็นร้อยเหลือก็ยัง แต่ปัจจุบัน 60 70 50 60 นี่เต็มที่แล้ว เดี๋ยวเป็นมะเร็ง อ้าว ไปเสียแล้ว มะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด มะเร็งตับ สิ่งเหล่านี้เราต้องตั้งข้อสังเกตนะครับท่านผู้ฟัง ว่ามันเป็นเรื่องอาหารการกินนี่แหละครับ เรื่องอาหารการกินนี่แหละครับ ถ้าเส้นเลือดแตก บางคนก็เส้นเลือดแตกเพราะเครียด เพราะว่าเราเกิดความเครียด เครียดทีนี้พอหัวใจทำงานไม่ปกติ สั่งไปสมอง สมองก็เฟื่อน เฟื่อนทีนี้ร่างกายเฟื่อนหมดนะครับท่านผู้ฟัง มันเป็นระบบร่างกายของมนุษย์นี่ครับ อนาโทมีที่เขาว่า มันก็โยงกันไปหมดนะครับ หัวใจนี่คือสำคัญ ถ้าหัวใจฉีดเลือดผิดปกติแล้วก็เตรียมนะครับ ยับไม่ไกลร้อยแล้ว <laughs> ร่างกายเรายับไม่ไกลร้อย เจ็บเบ็ดหัวบ่อย มันเจ็บที่หัวใจ มันเสียว มันเจ็บที่ไส้ มันเจ็บพุงกว่ากระเพาะเลย มันมั่วหมดนี่ ถ้าหัวใจเราทำงานไม่ปกตินะครับ เดี๋ยวมันเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมามั่ง ไอ้นี่ผมประสบการณ์โดยตัวเองหลายๆ อย่าง ก็พยายามทุกวันนี้ครับ ผมก็เคยเป็นกระเพาะ เป็นเอาเจ็บเอากลั้นโน่พี่น้องครับ ก็มาศึกษา โอ้ เราต้องใช้สมาธิก็ช่วย เราต้องไม่เครียดนะครับ การกินให้เป็นเวลาก็ส่วนหนึ่งแหละ แต่ความเครียดนั่นคือสำคัญ พอเราเครียดในร่างกาย เหมือนที่คำหมอก็ว่าร่างกายเราผลิตกรดที่มันเป็นพิษขึ้นในกระเพาะ มันน่าจะเป็นไปได้ ผมเป็นอยู่ช่วงนี้หายได้บายดีนะครับ หายได้บายดีนะครับ นั่นคือแหลงเรื่องทั่วๆ ไปครับท่านผู้ฟังครับ รายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ เดี๋ยวสักเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางไปกรุงเทพมหานครต่อเดี๋ยวนี้นะว่าไม่ต้องครบชั่วโมงเลยครับ เราต้องแค่ไปขึ้นรถที่นาโยง ไปในทีมงานของชมรมหนังตะลุงจังหวัดตรัง ร่วมกับพัทลุง ขึ้นไปพูดคุยเรื่องวัฒนธรรมที่กรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ใช่ไปร่วมกับเขานั่น อย่าแต่ตีความวันนั้นแล้วครับท่านผู้ฟัง ไม่เอา เราคนที่เรามีความคิด เราไม่ใช่ไปร่วมขบวน ไม่ใช่ไปร่วมทีม ไม่ใช่ไปร่วมยกมือกับเขา แต่ไปเรื่องวัฒนธรรมนะครับ ไอ้นั่นเป็นเรื่องของเด็กๆ ก็คนที่เขามีความคิดอีกแบบหนึ่งนะ ผลลัพธ์มันจะออกพันพรือก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ลูกใครหลานใคร ถ้าเป็นภาคใต้ของเราพี่น้องครับ อย่าสนับสนุนและ อย่าสนับสนุนให้ลูกทำแบบนั้นนะครับ มันยังไม่ถูกอยู่นะครับ มันจะทำให้วงศ์ตระกูลของเรานี่เสื่อมเสีย เพื่อนบ้านเห็น เพื่อนบ้านว่าไอ้นี่ไม่เข้าท่า นะครับเราต้องแยกให้ออกสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับเราต้องมีร่มโพธิ์ร่มไทรประเทศไทยนะครับมันต้องมีปั้นปลื้อก็สุดแล้วแต่เราจะเปลี่ยนระบบการปกครอง เป็นระบบไหนเราต้องแลว่ามันเหมาะกับเมืองไทยเราหรือไม่ เราจะเดินหน้าไปได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ตัวบุคคลเรามีทรัพยากรธรรมชาติเรามีวัฒนธรรมประเพณีซึ่งชาวยุโรปก็ชมเชยเมืองไทยไม่ใช่น้อย เราปกครองระบอบ ประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมันมานานแล้วครับ และอยู่กันอย่างร่มเย็นนี่ครับไม่ใช่มีปัญหาเลยนี่แหละถึงปันปลือเหล่า แต่มันต่ำตายมีปัญหามันเพราะอาจจะคนบางคนเอาความคิดส่วนตัวของตัวเองเอาความรู้สึกของต่างชาติมาใช้เมืองไทยเรานี่มันไม่ได้นะครับท่านผู้ฟัง อันเร่งโดยภาพรวมเหมือนก้าวที่เขาเอาออกมาเราจะทำให้เหมือนไม่ได้ เพราะประเทศไทยเราอยู่ในอีก วัฒนธรรมหนึ่ง เราจะทำให้เหมือนวัฒนธรรมของตะวันตกก็ไม่ได้ครับมันไม่เหมาะกัน รักษาไว้นะครับความเป็นไทยของเราดีใหญ่มันสูญเสียไปเถอะแหละ ร้อนโลกร้อนล้านนะครับใหญ่มันสูญเสียไปเถอะแหละ อย่าให้มันสร้างภาพลักษณ์ที่มันไม่ดี ต่อชาวโลกโซเชียลปัจจุบันนี่มันถึงหมดเลยครับถึงที่นี่มันจะโยงไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจแต่ทีนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่นี้ครับท่านผู้ฟังมันไม่ใช่เรื่องเดียวนั่นปัญหาที่มันเกิดขึ้น วุ่นขึ้นวุ่นลงอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวของเศรษฐกิจการมาเกี่ยวข้องความเชื่อมั่นในการลงทุนต่างๆมันมีปัญหาหมดนี่ครับท่านผู้ฟัง ลองคิดเลยนะครับอย่าไปตามคนอื่นนะครับให้ใจสมองตัวเองใจความคิดตัวเองในการตัดสินใจใจความรู้ใจประสบการณ์ใจความเป็นไทยของเรานี่ครับตัดสิน ว่าชาตินี่คือคนไทยชาติควรจะอยู่แบบไหน นะครับสมองเรามีเราเหมือนที่คนแต่แรกเขาว่านะครับไม่ใช่เอาไว้ใส่หมวกอย่างเดียว ไม่ใช่เอาไว้ตัดผมอย่างเดียว <laughs> นี่คนที่เขาเล่าคนแต่แรก เวลาก็ร้อนโลกร้อนล้านว่ามึงปันปลื้อ ใจสมองแต่มั่งสามาน ว่าเอาไว้ไม่ใช่เอาไว้ใส่หมวกอย่างเดียวไม่ใช่เอาไว้ตัดผมเอาไว้คิด <laughs> คนแต่แรกนะแม่ผมเคยเลย <laughs> จำได้ตอนเอียดตกปัดเนี่ยก็เรียก ตกปัดเนี่ยภาษามันพัด ผัดภาษาใต้ ถ้าภาษากลางก็หมายถึงว่าดุดาตำหนิ ภาษาใต้เรียกว่าผัด <laughs> ตกปัด ภาษาใต้ภาษาจังหวัดตรังของเรานะครับท่านผู้ฟังครับ ครับ อย่างรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงกลางๆ ของรายการ ครับ ท่านผู้ฟังครับ พันพรือก็แล้วแต่นะครับ ช่วยกันแหละ เรื่องรักษาความเป็นไทยนี้นะครับ อย่าแบ่งชั้นวรรณะกันให้มากเกินไปนะครับ อย่าแบ่งชั้นวรรณะกันให้มากเกินไป อย่าเห็นแก่ตัวกันให้มากเกินไป ท่านจะมีเท่าใดก็แล้วแต่ ความเห็นแก่ตัวเท่าใดก็แล้วแต่ ท่านก็ต้องไปนั่นแหละ ถึงอีไปแบบไหนนะครับ ท่านผู้ฟังให้คิดว่าเราอีไปแบบให้คนเขาแบนปาก หรือว่าเราจะไปให้คนเขาเสียใจ จะไปแบบไหนเราต้องคิด เราเคยเป็นผู้ให้ไหมนะครับ ถ้าท่านไม่เคยเป็นผู้ให้ ท่านอย่าหวังว่าจะเป็นผู้รับ ให้มากให้น้อย การให้มีหลายรูปแบบครับท่านผู้ฟังครับ นี่ให้ไรล่ะ <laughs> ให้ความรู้หรือ ให้ประสบการณ์หรือ ให้เบี้ยหรือ การให้มีหลายรูปแบบ แต่สิ่งสำคัญ การให้ความรู้กับคน ให้ข้อคิด ให้ประสบการณ์กับคนนี่ มันสุดแสนที่จะมีค่า ถ้าหากบุคคลนั้นคิดได้ แต่ถ้าบุคคลนั้นคิดไม่ได้ก็สุดแล้วแต่นะครับ บางคนก็ลุยหมดนะครับ พอเคยสอนไอ้นั้น เคยแนะนำไอ้นี่ไป ไม่นึกถึง ไม่รำลึกถึงบุญคุณของผู้ให้ บางทีก็มันปรือโชอยู่สังคมไทยเรานะครับ อย่าลืมเถอะแหละ ผมคนหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟัง ไม่ลืมบุญคุณคน แม้กระทั่งเขาเลี้ยงข้าวสักมื้อ เขาให้กินข้าวสักมื้อ เขาให้ที่พักพิงสักคืนเนี่ย ผมไม่เคยลืมนะครับ และพร้อมที่จะทดแทนนะครับ นั่น ลองคิดแลนะครับ ลองคิดแล คนที่เขาให้โอกาสนะสำคัญนะครับ ปัจจุบันนี้การให้โอกาสของคนสำคัญ ถ้าเพื่อนไม่ให้โอกาส เรายืนหยัดอยู่ยากเหมือนกันในสังคม ถึงฉะนั้นผู้ที่ให้โอกาสกับเราเนี่ย ตรงนี้แหละครับท่านผู้ฟัง เราต้องรักกันเอาไว้เถอะแหละ น้องนุกครับ วันนี้เดี๋ยวน่าจะไม่จบ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะไป ไม่ครบชั่วโมงแล้วแหละ ต้องจากลารายการไปก่อน เพราะต้องเดินทางไปกรุงเทพฯ ตัวเดียวเลยครับ ไปนัดขึ้นรถกันกับทีมงานชมรมหนังตะลุง ชมรมหนังตะลุงชาวตรัง โดยหนังอาจารย์นิกรเป็นประธานชมรม และก็มีที่ปรึกษาหลายๆ หนัง หนังอาจารย์แปลก หนังอาจารย์รุ่น เรารักษาวัฒนธรรมตรงนี้กันเอาไว้ ไปร่วมกับทีมงานหนังจังหวัดพัทลุง ขึ้นไปพูดคุยเรื่องราวของวัฒนธรรม จะนำพาวัฒนธรรมเราเนี่ย ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเขาได้เข้าใจว่าหนังลุงโนราภาคใต้นี่โยพันพรือ ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อที่จะฐานทางผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือมาได้ เราต้องยืนหยัดกันเอาไว้นะครับ ก็น่าจะจากลารายการไปก่อนน้องนุกนะ เปิดเพลงไว้ พันพรือก็แล้วแต่ จบรายการแล้วอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม